ถามอีกสักนิดนึงเนาะว่าแบบสมมุติว่าถ้าเกิดคนอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นตอนนี้ผมคิดว่าทั้งสองท่านก็เป็นตัวแทนของคนที่ประสบความสำเร็จแต่ว่าคนที่เขาอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยู่ตอนนี้เขาติดลบอยู่หรือว่ามันยังไม่ได้ดั่งใจเขาอะไรเงี้ยมีสักหนึ่งหรือสองข้อคิดไหมที่ช่วยให้เขาแบบว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นได้
ครับ ก็ผมมองว่ามันมี2 way ที่คุณจะเลือกก็คือว่าคุณต้อง keep fighting ต่อไปต้องสู้ต่อไปถ้าคุณไม่สู้ต่อไปคุณก็ต้องยอมรับในจุดที่คุณอยู่ให้ได้คุณก็ต้องหาความสุขจากจุดที่คุณอยู่ให้ได้แต่ถ้าคุณสมมติว่าคุณยอมรับในตัวเองไม่ได้ที่คุณอยู่จุดนี้คุณก็ต้องก้าวต่อไปเพราะสุดท้ายคนเราก็ต้องเหนื่อยอยู่ดีคุณไม่เหนื่อย เพื่อการหาเงินสุดท้ายคุณก็ต้องเหนื่อยเพื่อการเอาชีวิตรอดในแต่ละวันอยู่ดียังไงคุณก็เหนื่อยคุณหลีกเลี่ยงความเหนื่อยไม่ได้
ก็เลือกเอาว่าจะเหนื่อยแบบไหนเหนื่อยแบบเครียดไม่มีเงินใช้กับเหนื่อยแบบหาเงินมันก็ได้ทั้งคู่เนาะ
ใช่ครับผมมองว่าคำตอบมันมีอยู่คำถามอยู่ในคำถามอยู่แล้วว่าสุดท้ายแล้วคุณเองทุกคนเนี่ยมันไม่มีการที่จะเลี่ยงความเหนื่อยได้อยู่แล้วทุกคนเหนื่อยกันหมดครับแต่ขึ้นอยู่ว่าเลือกเอาแล้วกันครับว่าคุณจะเหนื่อยแบบไหนเหนื่อยแบบหาเงินเพิ่มหรือว่าจะเหนื่อยแบบเอาชีวิตรอดในแต่ละวันประมาณนั้นที่ผมมอง
ผมไม่แพ้กันอ่ะขอเสียงปรบมืออีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ
ครับผม
ก็เลือกเอาครับว่าจะเหนื่อยแบบไหนเนาะ <laughs> เหนื่อยแบบมีความสุขจริงๆการหาเงินเพิ่มผมว่าอันนี้ก็เสริมนะผมว่ามันคือการช่วยให้คนอื่นมีความสุขเพิ่มขึ้นด้วยนะการที่คุณมีรายได้มันหมายความว่าคุณกำลังแก้ปัญหาให้ใครสักคนหนึ่งถูกไหมครับดังนั้นถ้าคุณเหนื่อยแบบนี้ผมว่าดีนะคุณเองคุณก็ร่ำรวยขึ้นมั่งคั่งขึ้นแล้วก็คุณเองก็ไปช่วยให้คนอื่นมีความสุขมากขึ้นผมว่าเหนื่อยแบบนี้เป็นเหนื่อยที่ดีนะแต่ถ้าเหนื่อยแบบว่าวันนี้จะหาเงินจากที่ไหนดีมันไม่ได้ช่วยให้ใครดีขึ้นชีวิตคุณก็แย่ลงด้วยแล้วก็ คนอื่นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรจากเราเนาะถูกไหมครับ ขอคุณเจือก่อน
ครับก็อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ดังที่ผมเขียนก็คือช่างแม่งช่างมันเริ่มใหม่ คืออดีตเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขแล้วได้แล้ว
อืม
ผมว่าทุกคนมีอดีตที่เจ็บปวดเสมอ คนที่จะพาตัวเองไปต่อได้คือคนที่เข้าใจอดีต ไม่ใช่คนที่เก็บอดีตไว้อะครับ ผมก็เจอคุณก็เจอคือเราทำไมไม่ให้อภัยตัวเองกับทุกบทเรียนที่มันผ่านมา ถ้าไม่ละมือที่โอบกอดอดีต แล้วจะเอามือไหนมาไขว่คว้าอนาคต
โอ้โห ดีนะใช่ไหมเพราะว่าส่วนใหญ่เราใช้เวลาอยู่กับอดีตแต่ถ้าเกิดสัมภาษณ์ทั้งสองท่านอยู่กับปัจจุบันทำตรงนี้ให้ดีที่สุดใช้วินัยเล็กๆในการพาตัวเองไปข้างหน้าแต่ก็ไม่ได้กังวลว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเนาะคือวันนี้ทำ good day ให้ได้มีวินัยให้ได้เริ่มจากเล็กๆไม่ต้องไปคิดอะไรแบบว่าให้มันยิ่งใหญ่มากเพราะว่ามันคิดมากมันก็ไม่เริ่มสักทีนะผมว่าเนี่ยสองท่านนี้มีคุณสมบัติที่คล้ายๆกันเลยนะซึ่งน่าสนใจมากๆอ่ะ
ถ้าใครฟังแล้วชื่นชอบก็ฝากหนังสือผมไว้ด้วยนะครับ มันคือหนังสือความลับของคนธรรมดาที่ทำอะไรก็สำเร็จซึ่งเขียนโดยผมเองครับเป่า iHAVECPU หนังสือนี่โคตรแน่นเลยนะ ราคา 299 บาทก็สามารถสั่งซื้อหนังสือได้นะครับในทุกๆแพลตฟอร์มที่เป็น iHAVECPU ครับ โอ้ลืมไปวางขายด้วยครับที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศไทยครับ